บสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานที่หนึ่ง พิมพ์ที่หนึ่งนะวันนี้พิมพ์ที่หนึ่งนะวัดระฆังพิมพ์ที่หนึ่งนะครับ นะว่าเป็นแบบไหนมั่งนะครับนะ อันที่หนึ่งนะเราจะดูดูดูตำหนิก่อนนะ นะวันนี้เราจะดูตำหนิกัน ชิ้นที่หนึ่งนะครั้งที่หนึ่งเราก็จะดูเส้น เส้นซุ้มหวายนะครับนะเส้นซุ้มหวายเนี่ยจะมาเบียดกับขอบกระจกนะ จะมาเบียดกับขอบกระจกนะจะมาสิ้นสุดแค่ครึ่งแขนนะครับนะ จะเบียดกันมาตรงเนี้ยนะ จะดูซุ้มกระจกเนี่ยฮะนะไม่ซุ้มกระจกมานะ ซุ้มแล้วก็จะมาเบียดกันตกไปตรงเนี้ยนะ นะครับนะมามาถึงกึ่งแขนนี่ก็จะ ซุ้มหวายก็จะกลืนเข้าไปนะครับนะ ครับนะซุ้มหวายจะกลืนลงไป นะครับนะกลืนลงไปนะครับนะ กลืนลงไปแล้วนะครับนะ อันที่สองนะ กลืนลงไปเรียบร้อยแล้วนะจะมาเป็นเส้นเดียวกันนะ เส้นเดียวกันเสร็จแล้วอันที่สองก็จะมาดูเส้นใต้ซุ้มนี่นะครับนะจะต้องลึกนะ เส้นใต้ซุ้มเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใต้ซุ้มล่างสุดเนี่ยล่างซุ้มหวายเนี่ยนะติดกับซุ้มหวายเนี่ยจะต้องลึกๆกว่าพื้นนี่นะฮะนะ กว่าพื้นด้านในเนี่ยนะ เนี่ยเส้นเนี่ยนะเส้นล่างๆสุดเนี่ยนะข้างล่างสุดเนี่ยนะ มันจะต้องมีพื้นที่เหลือนะฮะ จะเป็นจะเป็นลึกกว่านะจะเป็นแอ่งลึกตลอดนะอย่าห้ามตื้นนะตรงเนี้ยห้ามตื้นนะ เนี่ยใต้องค์พระเนี่ยนะ ใต้องค์พระเนี่ยนะห้ามตื้นนะเนี่ย ห้ามตื้นนะครับนะ นะห้ามตื้นเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยห้ามตื้นนะจะต้องลึกๆนะ จะต้องลึกๆนะครับนะ นะ ครับนะ อันที่สามนะจุดที่สามนะครับนะ ปลายฐานหมอนเนี่ยนะฝั่งนี้จะต้องชิดซุ้มนะ ฐานหมอนเนี่ยนะฐานหมอนเนี่ยจะเป็นแอ่งตรงกลางเห็นไหมจะมีร่องแอ่งตรงกลางนะครับนะ จะมีร่องแอ่งตรงกลางนะจะมีมิติเขานะ ตรงกลางเนี่ยตรงกลางฐานหมอนเนี่ยจะมีแอ่งนะ ตรงกลางฐานหมอนเนี่ยจะเป็นแอ่ง เป็นแอ่งนะครับนะฐานหมอนเนี่ยนะ นะฮะ ซุ้มด้านด้านเนี่ยเนี่ยด้านขวาเนี่ยนะ ด้านขวาที่ชี้เนี่ยนะจะชิดนะ ฝั่งซ้ายก็จะห่างนะข้างนี้ห่าง ข้างนี้ชิดเห็นไหมฮะข้างนี้ชิดนะข้างนี้ห่างนะฮะนะข้างนี้อาจจะห่างนะซ้ายเนี่ยนะ เห็นไหมฮะ ข้างนี้จะห่างนะครับนะข้างนี้จะชิดนะครับเหมือนกันหมดนะครับนะ นะฮะเหมือนกันหมดนะครับข้างนี้จะชิด ข้างนี้จะห่างนะครับนะเหมือนกันนะครับพระมาตักพิมพ์เดียวกันนะจะเหมือนกันหมดเลยนะครับนะ เนี่ยฮะจะเหมือนกันหมดเลย จะเหมือนกันหมดเลยนะครับนะอันนั้นอยู่ด้านในมองไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวด้านใน อยู่ด้านในนะมองพอมองเห็นอยู่นะนะ จะชิดข้างนู้นจะห่างนะข้างเนี้ยจะห่างนะ เห็นไหมเห็นไหมข้างนี้จะห่างข้างนี้จะชิดอันนี้โคตรพระพระพระคู่เหมือน <laughs> อันนี้อันนี้ก็พระคู่เหมือนเหมือนกันเปรียบนะ อันนี้ไม่เหมือนกันนะอันนี้ อันนี้เนื้อขาว เนื้อเนื้อโซนขาวกระดูกกระดูกแล้วนะ กระดูกกระดูกแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊บตับออกจะออกขาวแล้วนะจะออกกระดูกแล้วนะครับนะเก็บไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือข้าวตอกพระร่วงนะ นะข้าวตอกพระร่วงนะจะเป็นสนิมสนิมนะ นะนี่คือเหล็กไหลข้าวตอกพระร่วงนั่นนะนะเขาเรียกเขาเรียกเหล็กไหลข้าวตอกพระร่วงนะ ข้าวตอกพระร่วงเอ้า ไปดูเนื้ออีกแล้วนะดูพิมพ์กันก่อนนะดูพิมพ์กันก่อน ซุ้มเนี่ยนะจะเบียดกันนะเบียดมาก็นะซุ้มหวายเนี่ยนะจะมาตกนะ จะมาเบียดกันตรงนี้ตกขอบไปนะฮะนะขอบกระจกเนี่ยจะหายไป นะจะหายไปนะช่วงแขนเนี่ยนะช่วงลำแขนกึ่งกลางเนี่ยนะจะหายไป นะครับนะ ช่วงกึ่งกลางแขนเนี่ยจะหายไป นะครับนะเนี่ยนะกึ่งกลางแขนเนี่ยนะจะหายไปก็เหลือแต่ซุ้มหวาย อันนี้ตัดเกินมาหน่อยก็จะเหลือแต่ซุ้มหวายนะ ตรงนี้ก็จะเหลือแต่ ซุ้มหวายนะครับนะเหลือแต่ซุ้มซุ้มหวายเนี่ยหรือซุ้มครอบแก้วเนี่ยนะ เนี่ยนะ ตลอดเลยแต่ข้างล่างเนี่ยจะจะตื้นตื้นไม่ได้ห้ามตื้น <laughs> ตรงนี้จะต้องลึกนะถ้าตื้นคือหมายความว่าถอดพิมพ์นะครับนะ ครับซุ้มหวายเนี่ยนะฝั่งนี้จะใหญ่ ใหญ่ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ นะจะคอดเล็กลงนะ จะคอดตรงนี้ตรงนี้นะ เล็ กๆนะเล็กกว่า นะครับแล้วก็ ตลอดกันเท่ากันตลอดนะ เนี่ยมาพอถึงตรงเนี้ยจะเล็กลงหน่อยหนึ่งนะ จะคอดลงนะครับนะมาถึงตรงเนี้ยจะคอดลงนะฮะมาถึงตรงเนี้ยคอดลงนะครับ มาถึงตรงเนี้ยนะคอดลงเล็กๆอ่ะนะคอดลงเล็กๆนะครับนะ นะ หัวฐานนี่ก็จะมีเนื้อเชื่อมนิดนึงนะ เล็กๆเนื้อเชื่อมตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเชื่อมนิดนึงนะตุ่มๆนะ ห่างนะฝั่งนี้จะห่างนะ ฐานนะ ฐานหมอนนะนะฐานหมอนรถไฟฐานสุดท้ายเนี่ยตรงนี้จะห่างทางเนี้ยจะชิดนะครับนะ ทีนี้ดูเกตนะเกตจะอ้วนๆนะ เกตเนี่ยนะพระเกตเนี่ยนะ จะอ้วนๆเห็นไหมฮะอ้วนๆป่องๆนะครับนะ อ้วนๆป่องๆแต่ซุ้มปุ๊บจุดปั๊บนะครับนะจะไม่สะบัดไปทางไหนจะเอียงมาด้านซ้ายอย่างเดียวเอียงมาฝั่งนี้นะ เอียงมาฝั่งเนี้ยนะด้านซ้ายขององค์พระเห็นไหมฮะเอียงมาด้านซ้าย นะทางใบหน้านี่ก็จะแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งฝั่งนี้ก็จะเล็กนะ เล็ก แคบสูงกันนะมีหูลำไรนะครับมีหูลำไร ลำคอเป็นป้องๆนะลำคอสวยนะฮะสวยงาม ลำคอ สมสัดส่วนนะครับนะ สมสัดส่วนนะฮะมวลสารนะ ข้อตอกนะ ข้อตอกพระร่วงสวยงามเป็นสนิมสนิมนะนะข้อตอกพระร่วงขึ้นเต็มไปหมดนะ เนี่ยสิบห้าค่ำนะแปดค่ำเลี้ยงน้ำผึ้งนะจะรีบยีรับ นะ ระยิบระยะยับนะโอ้สวยงามนะเขาตอกพระร่วงไงนะเนี่ยระเบิดออกมาแล้วนั่นนี่ระเบิดออกมาแล้วระเบิด ระเบิดระเบิดออกมาหมดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสนิมสนิมนะเขาตอกพระร่วงเนี่ยนะหรือเหล็กไหลนะครับเรามามองดูเป็นเหล็กไหลนะ นะเขาเรียกเหล็กไหลนะบางคนว่าเอ๊ะเหล็กไหลเป็นแบบไหนนะลุงเนี่ยไม่บอกให้ดีว่ามีเหล็กไหลนี่แหละคือเหล็กไหลเนี่ยนี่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 เนี่ยเหล็กไหลเขาตอกพระร่วงนะ ครับนะ บ่าด้านขวาครับบ่าด้านขวาขององค์พระก็ จะต่ำกว่าด้านซ้ายนะ ล่ำนะด้านขวาเนี่ยจะล่ำนะล่ำใหญ่ นะ เนี่ยล่ำใหญ่ซอกแขนตรงนี้ก็จะเป็นตัวยูเห็นไหมตัวยู นะครับนะตัวยู นะครับนะเป็นตัวยูนะซอกแขนเนี่ยนะ ซอกแขนฝั่งนี้นะจะสูงเล็กเห็นไหมฮะ เล็กสุดนะตรงนี้จะสุดนะตรงนี้จะสุดบาง บางกิ่วหรือบาง สวัสดีครับเขาตอกพระล่วงนี่คือเขาตอกพระล่วงนะเพื่อนๆนะเนี่ยเห็นชัดเหลือเกินนะวันนี้ชัดเป็นชัด นะจะแหลม แหลมเหมือนตัววีนะ เหมือนตัววีเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนะเห็นตัววี ลึก ลึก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 กว่าที่ไหนๆเพราะมันเป็นเหวสุวัต <laughs> นะตรงเนี้ยนะ ซอกแขนตรงเนี้ยลึกกว่าที่อื่นลึกกว่าที่อื่นลึกกว่าไหนๆลึกกว่าส่วนใดขององค์พระนะเอวจะผายเห็นไหมเอวผายสวยนะ แขนด้านนี้เหมือนคนตัดชิ้นเนื้อออกไปนะตรงเนี้ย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 นะ ตรงเนี้ยเหมือนคนตัดชิ้นเนื้อออกไปนะจะไม่ส่วนส่วนประกอบนะ ตัดนะเหมือนคนตัดอย่างเงี้ยเอามีดมาตัดมาตัดเอาไว้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นจะเป็นคมสัน นะตรงเนี้ยเป็นคมสันนะ นะคมสันนะตรงเนี้ยนะ และตรงเนี้ยจะซอกตรงเนี้ยจะลึกนะซอกแขนตรงเนี้ยจะลึก เว้าลึกเห็นไหม ซอกแขนด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยเว้าลึกนะ ลึกเหมือนกันนะตรงเนี้ยนะก็ลึกเหมือนกันนะครับนะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับนะตรงนี้ก็จะบาง บาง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 นะบางชุดนะตรงเนี้ยบางชุดตรงฉีดวัคซีนเนี่ยนะ นะ แขนตรงเนี้ยนะจะเหมือนกับเอามาสวมต่อกันสวมต่อกันด้านนี้นะด้านล่างก็จะเล็กด้านบนก็จะใหญ่นะ ด้านบนใหญ่ล่ำสัน ด้านบนใหญ่ล่ำสัน นะใหญ่ล่ำสันเหมือนเราสวมข้างล่างไปสวมอย่างเงี้ยนะ ให้เพื่อนสังเกตดูนะเข่าข้างนี้ก็ เข่าก็จะเสมอเสมอกันนะนะ ดูนั่งขัดสมาธินะดูน่องน่องนะเสมอลาด ครั้งนี้ก็จะยกกันเข่าเข่า เข่าเนี่ยเข่าของสมเด็จเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยจะยกสูงทุก ทุกทุกพิมพ์เลยนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วจะยกสูงทุกพิมพ์เลย นะดูดิ เนี่ยข้างนี้จะต่ำนะมีเนื้อเชื่อมนะตรงเนี้ยตรงนี้จะมีเนื้อเชื่อมนะเพื่อนๆนะเนี่ยจะมีเนื้อเชื่อมนะเสร็จแล้วก็จะมีผ้ารองอาสนะเห็นนะเห็นเห็นเห็นลำลายเห็นลำลายต้องเอากล้องส่องดูนะเนี่ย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 เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยจะต้องเอากล้องส่องดูนะลำลายลำลายนะแล้วตรงนี้ก็จะมีเนื้อเชื่อมนิดนึงนะ เนื้อเชื่อมเนื้อ พระอาสนะจะเวียนมาตรงนี้เห็นไหมเวียนมาตรงนี้นะ เวียนมาตรงนี้เวียนเข้าไปตรงนี้ใต้เนี่ยนะ นะจะจะโผล่มาตรงนี้ตรงนี้จะมีเนื้อเชื่อมตรงนี้ก็จะมีเนื้อเชื่อม นะเชื่อมบางๆแต่ตรงนี้จะหนาหนาตรงนี้เนื้อเชื่อมจะหนา ตรงนี้นะ ครับมีเนื้อเชื่อมนะ เนื้อเชื่อมจะชิดกันนะครับนะชิดกันนะ ชิดกันนะ มาฝั่งนี้จะห่างลาดลงมาแล้วก็จะห่างนะครับนี่จะห่าง มีเนื้อเชื่อมเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็ ลาดลงมา ลาดลงมานะ ฐานรถไฟก็จะลาดเอียงลงมาทางด้านด้านซ้ายหมดเลยนะครับนะ นะเอียงลาดเอียงลงมาหมดเลยนะครับ ซุ้มหวายเนี่ยนะ ก็จะโยโย่ มาด้านซ้ายนิดๆนะเพื่อนๆดูนะสังเกตดูนะ โยโย่ มาด้านซ้ายเหมือนกันนะโย นะนะ โยนิดๆนะ นะเพื่อนๆเราสังเกตดูนะโยโย่เห็นไหม นะ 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 อันนี้ อันนี้ก็โยมกันนะบางขุนพรหมเนี่ยบางขุนพรหมนี่จะออกแดงๆก็แช่น้ำคิกุคิกุนะโยเหมือนกัน นะ โย เหมือนกันนะจะโยโย่เหมือนกัน นะบางขุนพรหมก็ โย นิดๆนะสังเกตดูนะครับนะ โยมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะคอดนะตรงนี้ก็จะคอดเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็จะคอดเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็จะคอดเล็กๆเหมือนกันนะตั้งแต่นี่ลงไปนะนะสังเกตดูนะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย